โอ้
DJ Mama Moss.
โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้สิมารีวิวคันนี้เนี่ยเสียวคันนี้ไป test จีเบิ่งนะว่ามันจะได้โคไวเท่าใดเนาะนี่คันนี้เป็น รถปี2000เท่าไหร่วะ14แม่นบ่2014เป็นรถปี2014เนาะแต่ว่า มาเฮ็ดใหม่แล้วก็ที่จีโค้งใหม่แล้วก็ เก็บรายละเอียดใหม่เนาะก็คือจัดชุดหน้าใหม่ สิเอ้ยโค้งอย่างกับบ่ฮู้เนาะโค้งใกล้กับบ่แม่นเนาะเพราะว่ามันยังมีบางโค้งหลังอยู่มันยังมีอันนี้เต็มอยู่ เอิ้นโค้งเป็ดโค้งเป็ดแล้วกันเพราะว่าข้างหลังมันยังเต็มมันแน่นโค้งเป็ดซะ นี่เนาะรถกลับมานี้เป็นรถลูกเดิมนะตัวนี้ เสียจับจี้เบิ่งเนาะแต่ว่ารถนี้ลูกเดิมแค่ตัวเดียว นี่เบิ่งสี สีนี้เป็นสีแดงแก้วนี่เบิ่งไกลๆแดงแก้วนี่ โค้งกับโค้งแดงแก้วเนาะนี่ ทางหน้าก็เป็นร่างของมันไส้เนาะขอบเท่าไหร่วะ ขอบ 1.4เนาะ
โอ้โห
ยางหน้า45/90
หน้าเปิดไฟ
นี่อันนี้เป็นดิสหน้าเนาะเออคราวนี้ดิสหน้า นี่เป็นดิสหน้าเนาะ
เจ้ากูมันมี
สเปรย์จับจี้ก็เลยอาคลิปให้เพิ่งเนาะ ตัวอย่างรถเดิมแคมเนาะ บ่เป็นบ่ป้อมเหล่าเสือโก้เป็นบ่สีแดง
ดูใครนะ
บ่สีแดงรุ่นนี้หายากเนาะอันนี้สร้างตั้งแต่ ยังพอสามคำ บ่แดง นี่ประมาณนี้ ข้างหลังอ่ะเดี๋ยวเบิ่งล้อข้างหลังมันลื่นไหน
ได้อยู่ได้อยู่
แน่รถเดิมๆนั่นนี่ลื่นชนี้เนาะคือกระเสือที่รถแข่งเนาะอันนี้รถเดิมๆคันนี้ก็พอใจแล้วรถเดิมๆมานี่สเตอร์ข้อชีบมกเนาะคันนี้บมกเลยบอกเลยสเตอร์เป็นสเตอร์เซาเก้าเนาะข้างหลังข้างหน้าเป็น14บ่14เซาเก้าเนาะ อาร์มเป็นอาร์มของยังวะเออไกลอาร์มของนี่ กูลุยนี่อาร์มของกูลุยเนาะ ซกนี่เป็นซกพอดแท้เด้อ ซกพอดแท้ตัวเนี้ยมึงซกพอดแท้เลยเนาะของแท้เลยแหละนี่ฮะคู่ละ1,000 กว่าบาทเนาะซกพอดแท้
ของแท้
เจอจากเยอรมัน
บอซกนี่สั่งมาจาก อะไรอย่างวะ ยูเคเลยกะ รัสเซีย มาจากรัสเซียตัวนี้เพราะว่าคันนั้นมาจากยูเครนแล้วเนาะคันนะมาจากยูเครนคันตัวมารัสเซีย อันนี้ก็เป็นน็อตของอันเราไงลูกค้าเนี่ยเห็นว่าเป็นอีฮามนี่แต่ว่าน็อตนี่ของดีนะน็อตนี่น็อตเป็นน็อตอัน หัวเคิร์นหัวอย่างมาบุฮู้กันหัวเฟืองตัวนี้หัวแต่ว่าตัวนี้หัวเฟืองเนาะเป็นน็อตเลสอันนี้กับหัวจากหัวอย่างอันนี้กับหัวเฟืองคือกันเนาะนี่ มึงเสือกนี่เนาะประมาณนี้ เบิ้งโนมาบอกนะ เดี๋ยวคันนะฮะรีวิวเมื่อกี้เนาะคันนี้ รถเชงเชงคันนี้รีวิวทีนี้ผมไม่คืนกองอ่ะ บ่ครบคืนกองของมัน <coughs> เบอร์คันนี้ลุงกุ้ง คันนี้ก็จะมีบูทตัวนี้เนาะบูทแต่งนี่อันนี้เขารีวิวตามสไตล์เขาเลยเนาะ นี่บูทแต่งบูททางในนี่บูทอันมิเนียมเหมือนกันเนาะนี่เห็นว่ามันเป็นเห็นว่ารถกี่ห้างนี่เนาะนี่มิเนียมทั้งนั้นเนาะของดีทั้งนั้นนี่เนาะ น็อตสองตัวนี่ก็เขาเปียกถ้วยหนึ่งเนาะคำบอกกลัวเนาะตัวละหนึ่งตัวหนึ่งมันเป็นตัวละ100 บาทเขาบอกเขากับบุ้งเนาะ นี่ว่านี้ส่วนกล้องนี่นี่เนาะกล้องปีอัน10อันนั้นมันจะเป็นกล้องรหัสอัน643ตัวนี้ มูเลาะเท่าไหร่เลยให้เบิ่งเลาะ ท่อไปท่อลั่นปลายแดง มิเนียม ยึดท่อเป็นของพอสเนาะ สีจักก็เป็นสีจัก สีแดงแก้วเนาะอันนี้เป็นลูกเดิมเลยเนาะเดิมๆเลยเนาะนี่เบิ่งสีเบียงเด็กเลยเนาะรถเดิมๆเข้มตัวเดียวใส่กล่องเลขเนาะกล่องเลขยาวนี่ เลื่อนเดิมอยู่เนาะ คอยเดิม เดี๋ยวนี่ตัวนี้แพงรถอีกหน่อยเบิ่งตัวนี้เนาะ กล่องนี้แพงกว่ารถอีกเนาะกล่องตัวนี้ กล่องนี้แพงกว่ารถอีก ประมาณนี้เนาะรถนี้กันเลย
อยากไม่ได้เลยเจ๊เลย
ถังน้ำมันก็เป็นถังน้ำมัน
ถ้าตัวสิตีจักอยาก
เดิมๆมีอยู่บล็อกความเนาะรถยังนักนะรถคันนี้เนาะหนักๆเลยบอกเลยว่ารถคันนี้โคตรหนัก
ได้ถึงแล้ว
ใครจะฟังเสียงเลยได้หมุนตีนได้
บ่คันนี้ไม่แหละคันนี้เห็นว่าลูกเดิมนี่ว่าซักยากเนาะลูกเดิมค่ะแต่ว่าซักนี่ซักเจ็ดพูเนาะ เบอร์กินนี่เบอร์กินค่อยเป็นตกแต่งให้มันสั้นลงเนาะเบิ่งบ่เห็นออกเบอร์กินคันนี้ ลูกเดิมแต่ว่าซักเจ็ดตัวนี้เดี๋ยวให้ติดจักให้ฟังเนาะ
หมุนตีแล้ว ยังมานะ
อย่างไรคันนี้เนาะอย่างเข่งโคตร เขาจะมุนตีนเดี๋ยวมึงตีนเพิ่ง เขาจะมุนกำลังแล้วเนาะ โอ้แน่นเลยเลย โห
เลยเลย
มาเลยว่ะ โอ้ ซักมันยาวมันก็เลยหมุนยากเลยเนาะเพราะว่ารถคันนี้มันเล่นเขาว่าเล่นคันเด็กเนี่ยคันนี้ค่ะ แถวบ้านจะว่าเล่นใน200 จีเนาะกลัวฮอนลูก6ซัก5อีกคันเนี่ย นี่เห็นบอก กูเรียกกันโอ้เมื่อยฮะ นี่ จะเดินเบาแล้ว บุคคลลื่นบุคคลลื่นบุคคลลื่นเนาะ โอ้เห็นบอก ขนาดกระดังตีเดินเบาตียังปินแล้วเพิ่งเอารถเนี่ยเพิ่งเอานี่มึงความหมุน อันนี้ไม่ได้ค่าเด็กเด้อเนี่ยจำไว้หาไม่ได้ค่าเด็กเด้อความลื่นของรถคันนี้ เบิ่งเอา ความลื่น คันนี้ฮะลื่นกว่ารถคันนี้เนาะลื่นกว่าคันนี้อีกคันนี้ฮะลื่นกว่าคันสีฟ้าเนี่ยเอามาดู คันนี้ลื่นกว่าคันนี้เนาะคันนี้ยังหมุนลื่นบันไดคันนี้รถแข่งด้วยคันนี้ คันนี้รถใช้งานลื่นโคตรลื่นเบิ่งล้อเด้อ ปิดในเบื้องนี้ตีปีลิฟ เบิ่งเอา
กับก่อนพอดเตะ
โคตรลื่นนี่ยุบไปอยู่ที่ตีหลังนี่ ยอมใจ เดี๋ยวเปิ้ลได้ฟังเสียงคันนี้ นี่ว่าท่อมันแตกปักๆเพราะว่าค่อยจูนยิงท่อใส่กล้อง API ข้างในรถคันนี้ฮะ จูนยิงแตกปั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 งเลยเนาะจูนยิงคันนี้เปิดรอบไปที่20,000เนาะคันนั้นเปิดแค่ บอกว่าคันนั้นลืมๆบ่ต้องบอกคันนี้เปิดรอบไปที่20,000กล้อง API คันนี้ฮะ สปริงว่าวเป็นสปริงว่าวยนต์บอกเลยเบิ่งสปริงว่าวยนต์ แคมนี่เป็นแคมของรถถังเด้อบอกให้แคมรถถังเลย เพราะว่ามันใส่ซัก รถคันนี้ซักไม่ยาวเด้รถคันนี้ซักเจ็ดเนาะ ก็เลยใส่ต้องใส่แคมของรถถังไปได้เนาะ ที่บอกขนาดมุนตีนยังแข็งเกือบฮักจีนี่เบิ่งเอา
คันนี้ซักว่าว
บิด ซื่อๆยังตีนปิ้นเนาะเบิ่งเอาว่ามันแห้งขึ้นใดคันนี้อย่าเบิ่งจี้เด้อ บอกเลยทะลุ200 G น้อยๆคันนี้ฮะบ่ได้โม้ยจริงจังได้นี่วะบ่ได้เอาแอ้ไหน
200 จีในกระเป๋าเลย
200 G ในกระเป๋าตามเป้าตามเป้าหมอนะบอกตามเป้า ประมาณนี้มาเดี๋ยวเฮาลงคันนี้ไปจับจี้เบิ่งดูเบิ่งคมลื่นของโลนาก่อน เด้อโลนาขนาดดิดนี่ดิดนี่คมลื่นเด้อ เพราะว่านี่
ก็ก่อนไหมอย่างหมุนแล้วก็
ลืมต้องเคาะก่อนเนาะ เห็นป่ะ
โหโคตรลื่น
เสียงอ่ะซิ่งซิ่งซิ่งหนึ่งประมาณเสียงเบรกฮะเด้อกับเจ้ารับมี ค้างเพื่อนเจ้ารับมีซื่อเด้อ
เอ๊ะรถอะไรมันสิรุดออกแล้วฮะ
อันไหน อันไหนสิดูดอก
บ่บอก
อ้าว เดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวหอมาเดี๋ยวตามไปต่อที่เฮาเอารถคันนี้ไป เทจับจี้เบิ่งเนาะว่าคันนี้มันสิเล่นใน200G เทบอเนาะอันนี้บอกเลยลูกเดิมซักเจ็ด
ก็หัวเขียวอีกเด้
ใช้แคมตัวเดียว แคมตัวเดียวแคมของรถถัง
คันนี้ก็หัวเขียวอีกเด้
อะไรคันนี้สั่งมาจากรัสเซียทั้งเบิดเนาะบอกคือคันนั้นสั่งจากยูเครน เพราะว่าสองประเทศนี้มันต้อง ปะทะกันอยู่แล้ว เอาคันนั้นสั่งมาจาก ยูเครนคันนี้สั่งจากรัสเซียเนาะ กล้องอันนี้แพงรถอีกเนาะกล้องนี้ บอกเลย แต่ว่ากล้องรถคันนี้เป็นกล้อง API เปิดรอบไปที่20,000 ไปเดี๋ยวตัดไปที่ทางที่เราจะไปให้คลิป จับจี้คันนี้เนาะ let's go โอเคมาเดี๋ยวสิมาเทสโค้งไว้ให้เบิ่งเนาะนี่จับจี้ด้วยแอปอันนี้เนาะ แอป ECU Connect เอาใส่บลูทูธ
ยางแค่ไหน
นี่เนาะประมาณนี้
ยางเค้กเด้อเบิ่งดูยาง
สเตอร์เป็นสเตอร์29เนาะข้างหลังข้างหน้า14เนาะลูกเดิมซักเจ็ดเนาะ
มันดึงก็ได้บอกฮะ
ลูกเดิมซักเจ็ดคันนี้นะ แคมของรถถัง แคมรถถังใส่กล่องเรียกยาวเนาะ
ได้แล้วบอล
ประมาณนี้
อย่างน่ะ
สิมาจับจี้เบิ่งเนาะถ้าเบิ่งจี้เด้อเขาว่า 200G เนาะคันนี้ เจ้าของเรียกว่า 200G เจ้าของรถเรือยาเจ้านึงมันเลยว่า 200G เนาะรอชม ไปเดี๋ยวเจ้าของรถขับเอง นี่เนาะกล้อง API จูนรอบ
ไปอ่านแต่พูดมา ไปจะพูดบ่
20,000
น้องก็โตไป
ออโต้เนาะออโต้เนาะเทออโต้เนาะ
ตามรถเขาไหม
เบิ่งเด้อ เบิ่งเอาเด้อ 200G ลูกเดิมซักเจ็ด กล้อง API เปิดรอบ20,000นั่นเบิร์นยางอีกโอ้ เอาเรื่องว่ะนี่เจ้าของเรือยางนิดนึงนะมันก็เลยเบิร์นยาง โอ้ เห็นบอกอยู่ซักเก็บมันแห้งเนาะถ้าลูกเดิมนี่แหละโอ้เกือบไงหลัง
เดี๋ยวมันตัดไปแล้ว ยานแล้วมันยานแล้ว
ยานป่ะมันนี่ ไปแม่เป็นเทสมานะ ไอ้เชี่ยวตัวอยู่
มันยานแล้วกินยานแล้ว
ค่อยๆป้าว่าหลุดแห้งเนาะ ออกไปเดี๋ยวก็ง่ายเลยค่อยๆป้าค่อยๆป้าซักเจ็ด300 ซีซีนั่นตาจะหัว
ไปดึงไปย่อให้มันดีกว่า
ย่อเผาจนควันมาเด้อออกควันเลยเด้อ โอ้ <laughs> ตีนพี่นิด ไปพอแล้ว
ตัวเฮาลายไม่ให้ขี้ยกฮะ
จัดไป นั่น มันต้องอย่างนี้
ท่านมาได้มาท่านมาได้มา
รถเดิมนั่งแซง
มันพ่อเลยมันพ่อตัวนั้น
รถเดิมนั่งแซงเบิ่งเอา อย่าเบิ่ง เดี๋ยวเราเบิ่งขามาแล้ว ถ้าเบิ่งจีคันนี้เด้อ200 จีบวกเบิ่งห้อยเนาะปลายงูเนาะออกตู่ มันแรง รถมันแรงนะ น่าจะซีเนาะรถยกล้อกินนี่ มันไปล่องใส่มากนะมันบิ๊กโค้งผมว่า <laughs> ไปแซงวันแรกจะทั้งคุณมา <laughs> ไปแซงวันแรกจะทั้งคุณมา เราเบอร์เราเบอร์ ลูกดื่มซักเจ็ดแคมรถถัง กองเล็ดยาว หัวฉีดย่นเด้อค่ะเนี่ยนะกินน้ำมันกินบ่ได้กินน้ำมันกินแก๊ส โอ้มีผ่อนเขาเลขอีกเขาเลข อ้าวมาแล้วมาแล้ว ตัดมาเนาะตัดมาเนาะสเตอร์สุเกา โอ้โบตัดเฉย
ตาเฉยอย่างนั้นนะ
ผมโบตัด หูว่าเป็นอย่างรถจังโบตัดฮะนะ เปิดรอบ20,000มันต้องเล่นจัก4 ลักถึงตัดเนาะอันนี้ทาง600 เมตรนึงมันโบตัดออกเนาะตรงบ้านเล่นจัก4 ลัก ว่าเปิดรอบหลายเนาะ20,000ผู้ เดี๋ยวเบิ่งขามาเดี๋ยวเบิ่งจีเด้อ200 จีบวก เจ้าของรถบอกว่าเคยเล่นใน200 จีเนาะก็เลยเอาตามเพื่อนนั่นแหละ ขาขึ้นมา นี่ มีพอยเขาเล่นเขาเลขนี่นอนนอน นอนมอบนอนมอบนี่ นี่มีนอนมอบอีก มาสิแรกตอนนี้ไปหามาอื่นบ่เด้อ <laughs> มีเจิดมีเจิด มาสิแรกตอนนี้ไปหามาอื่นได้ยังนั่นได้100 รอบ เดี๋ยวเบิร์ขาลงมาอีกทีนึง มันยังบ่ย่อให้เบิ่งจี้เนาะตอนนี้มันจะเอาให้200จี้ให้ได้ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเบิ่งรอเบิ่งจี้นี่แกขี้ตายอีก เดี๋ยวเบิ่งจี้เบิ่งจี้ ใช้200จี้เบิ่งเนาะ จี้เบิ่งโน่นเลยว่า200จี้ฮะใช้จี้ใช้ ขาบ่ขาบ่200จี้แท้บ่เนาะเบิ่งเอาเบิ่งเอา ใช่ปะ แบตเตอรี่เบิร์ดอีกคันหนึ่งโอ้นี่เนาะ แรงแรงแรง114 GPS ผู้ใด รถเพิ่นใช่ว่า200 G นั่นแหละโบจะสูบได้ นี่ประมาณนี้แหละ นี่เนาะส่งรถนี่200 G ของแท้เนาะ โอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้มีอะไรเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย let's go.